ค่ะวันนี้ก็พวกเรามีโอกาสมาเล่นดนตรีนะคะ มอบเสียงเพลงให้กับคนดูในงาน Water Festival ปี สองพันยี่สิบสอง ถือว่าเป็นโครงการที่มอบโอกาสดีๆ แล้วก็เปิดโอกาสให้กับนักศึกษาอย่างพวกเรานะคะ ได้มาแสดงศักยภาพที่พวกเรามีให้กับทุกๆคนได้ดูกันนะคะ
ซึ่งวงโปงลางของเรานะคะจะเป็นวงดนตรีที่รวมของคนที่อยู่ภาคอีสานหรือว่าคนที่มีใจรักในการชอบเสียงร้อง เสียงรำที่เป็นศิลปวัฒนธรรมนะคะ มารวมตัวกันแล้วก็ฝึกซ้อมจนเกิดวงดนตรีขึ้นมา เราทุกคนรู้สึกเป็นเกียรติและดีใจอย่างมากเลยค่ะ ที่ได้มาร่วมงาน เพราะว่าพวกเราเนี่ยมีความสามารถแต่ว่าบางทีก็ไม่ได้แสดงออกอ่าอย่างเต็มที่
งานนี้เป็นงานแบบที่ใหญ่สำหรับพวกเรามากเลยค่ะทำให้เราแบบได้เปิดโอกาส เปิดประสบการณ์ของพวกเราใหม่ๆหวังว่าประสบการณ์ในครั้งนี้นะคะ จะทำให้วงพวกเรานะคะต่อยอดกันนะคะ ในระดับดนตรีขึ้นไปอีกเรื่อยๆเลยค่ะ
มันก็เหมือนทำให้เราได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งที่เราจะสืบสานวัฒนธรรม สืบสานประเพณี เสริมสร้างประสบการณ์ แล้วก็ทำให้เรามีประสบการณ์ในการทำงานเพิ่มมากขึ้น ที่จะสามารถเอาไปต่อยอดในการทำงานวันข้างหน้าได้มากขึ้นค่ะ ก็ขอบคุณโครงการ eisa นะคะ แล้วก็ไทยเบฟที่มอบโอกาสดีๆแบบนี้ให้กับพวกเรานะคะ แล้วก็เปิดพื้นที่ให้กับนักศึกษาอย่างพวกเราในวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆที่มอบโอกาสดีๆให้พวกเราค่ะ
ไทยเบฟร่วมสืบสานศิลปะวัฒนธรรมไทย และส่งเสริมศักยภาพเยาวชนไทยอย่างยั่งยืน บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด มหาชน